สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะ มื้อนี้นะคะ สิพามาชมต้นกุหลาบนะคะ ที่มีอายุแล้วประมาณนะคะ ต้นนี้มีเข้าปีที่ 5 แล้วค่ะ ก็สิพามาเบิ่งวิธีการดูแลต้นกุหลาบของเฮานะคะ ให้สวยงาม แล้วก็ให้เพิ่นนี่เนาะ มีไอ้ผลผลิตออกดอกได้ตลอดทั้งปีเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเด้อค่ะว่าเฮาควรสิดูแลเพิ่นจั่งใดเนาะค่ะ เพิ่นจั่งสิงามเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวนะคะ สิพาไปเบิ่งใกล้ๆเด้อ จริงๆแล้วเด้อค่ะ ไอ้กุหลาบต้นนี้นะคะ ลัสซ่าก็ได้เฮ็ดการดูแลไปแล้วนะคะ ตัดแต่งกิ่งไปแล้วรอบหนึ่งเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็เริ่มแบบว่าแตกออกใหม่นะคะ แตกกิ่งออกมาใหม่เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง การเนี่ยค่ะ เห็นบ่คะ ที่ลัสซ่าถ่ายให้เบิ่งนี่เนาะ แล้วก็บาดที่นี่เนาะค่ะเนาะ ดอกเพิ่นก็เริ่มแบบว่าออกงามงามเนาะ เป็นไดคะ ก็เลยแบบว่าอยากให้เพื่อนๆนะคะ แล้วก็ท่านผู้ชมเนี่ยเนาะ ได้ชมกันเนาะค่ะ ว่าความงามของเพิ่นเนี่ย โอ้ย งาม งามเหลืองามหายกันยังว่า หอมหอมเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ต้นนี้เนาะ กลิ่นนี่แบบว่าหอมแฮงอีหลี เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งเด้อจ้ะ โอ้ย เป็นไดคะ สวยบ่คะ กันนี่ล่ะค่ะ ก็เลยว่าสิพาเพื่อนๆนี่นะคะ มาเบิ่งวิธีการดูแลต้นกุหลาบเด้อจ้าเด้อ ผู้ใดมักต้นกุหลาบนะคะ อยากปลูกกุหลาบนะคะ ให้ได้สวยงามทั้งปีนะคะ กะเดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใดเด้อค่ะเนาะ อุปกรณ์ของเฮาเนาะค่ะ เฮาก็สิมีกะละมังเนาะ <laughs> กะละมัง เฮากะนี่ค่ะ เพื่อนๆเห็นบ่คะ กะละมัง แล้วก็มีดตัด แล้วก็ถุงมือเนาะ เพราะว่าเขามีหนามเนาะ เขาเจ้ามีหนาม เดี๋ยวเขาเจ้าก็สิตำมือเอา เห็นบ่คะ ไอ้ก้านที่โผล่ออกมาใหม่ๆอ่อนๆงามๆนี่เนาะค่ะเนาะ เฮาสิบ่เอาเด้อค่ะ บ่ต้องไปเสียดายเด้อค่ะ ตัดถิ่มไปเลยเนาะ เอาตัดถิ่มไปเลย แฮงตัดแล้วก็สิแฮงแตกเด้อค่ะ เพิ่นก็สิแตกงามเนี่ยค่ะ อันใดเอาออกง่ายเฮาก็บ่ต้องตัด อันใดออกยากเฮาก็ตัด ตัดออกไปเลยเนาะค่ะเนาะ ไอ้ก้านที่ว่าแทรกซ้อนเข้ามาไอ้ด้านในเนาะ บางเทื่อเพิ่นสิแบบว่ามีก้านแบบว่าสวดเข้ามาจังซี่เนาะค่ะเนาะ เฮาก็บ่เอาเนาะ เฮาก็ตัดออกเนาะ ตัดให้เพิ่นโล่งๆ เนาะค่ะเนาะ เฮาก็สิเอาส่วนที่ว่าก้านที่แบบว่าอยู่ด้านนอกเนาะค่ะเนาะ หญ้าอีหยังกะดกออกไปแน่ค่ะ เพราะว่ามาแย่งอาหารของเราเนาะ เดี๋ยวสิขออนุญาตให้เบิ่งใกล้ๆ เนาะค่ะเนาะ คือว่าเฮาตัดออกไปแล้ว หลังจากที่เฮาตัดไอ้ก้านที่เพิ่นแบบว่าออกมาโผล่มาใหม่ละเนาะ เรียบร้อยแล้วเนาะ บาดที่นี่เฮาก็สิมาเบิ่งนะคะ เรื่องการดูแลใบเนาะค่ะ เพื่อนๆ เห็นบ่คะ ท่านผู้ชมเห็นบ่ ไอ้ใบไอ้ที่มีจุดๆ จังซี่เนาะค่ะเนาะ ดำๆ นี่เนาะ เฮาก็ตัดออกไปเลยค่ะ บ่ต้องไปเสียดาย ก็ตัดถิ่มใส่กะละมังไปเลยเนาะ แล้วก็เอาไปถิ่มเด้อค่ะ เอาไปถิ่มไกลๆ เด้อ เพราะว่าอันนี้นะ มันสิเป็นเหมือนกับว่าอีหยังก็คือเขาเอิ้น เป็นโรคทางใบเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็บ่ต้องไปเสียดายนะคะ ตัดออกไปเลยค่ะ เพราะว่าถ้าแฮ่งตัดเขานี่ค่ะ เขาก็สิแบบว่าแฮ่งแตกออกมาใหม่ให้เฮานะคะ แล้วเขาก็สิแตกออกมาแบบว่าสวยงามมากเลย มากเลยเด้อค่ะ เพื่อนๆ จ๋า พ่อแม่พี่น้องคะ เฮาก็ต้องคอยดูแลเนาะ ถ้าเฮาอยากให้เขาสวยงามตลอดทั้งปีเนาะจ้ะเนาะ เนี่ยค่ะ นี่ก็คือเป็นการดูแลวิธีที่สองนะคะ ง่ายค่ะ ผู้ใดมักปลูกดอกกุหลาบนะคะ อยากได้มีดอกกุหลาบสวยๆ นะคะ เอาอยู่ไสละมีด ขอโทษด้วยค่ะ กรรไกร หาบ่พ้อบาดนี้ โอ้ยเนาะ แดดมันส่อง นี่ละจ้ะ ผู้ใดอยากสิได้ดอกกุหลาบสวยๆ งามๆ แล้วก็ออกดอกบ่เซา ก็ต้องคอยดูแลเด้อ อันนี้ก็เป็นการดูแลใบเนาะค่ะเนาะ ถ้าพ้อดอกเหี่ยวๆ นะคะ ฟ้าวตัดออกเลยนะคะ เพราะว่าดอกเหี่ยวๆ เนี่ยนะ กะบ่ดีคือกันเด้อค่ะเนาะ คือถ้าเฮาตัดออกนะ เขาก็สิแตกดอกใหม่ให้เฮาเนาะค่ะเนาะ อุ้ย งามบ่คะ งามเหลืองามหายกันยังวะ อันนี้ก็คือการดูแลใบเนาะค่ะเนาะ บาดที่นี่เนาะค่ะ เพื่อนๆ พี่น้องคะ เดี๋ยวสิมาเบิงวิธีการดูแล ขั้นตอนที่สามนะคะ ก็คือการฆ่าเพลี้ยเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เป็นตาซังฮ้ายเห็นบ่คะ จักแม่นหยัง ของกินมีหลาย ต้นอิหยังมีหลายก็บ่ไปกินดอกค่ะ มากินต้นกุหลาบของเฮาเนาะ อันนี้ที่เห็นเป็นจังซี่นี่เนาะ เป็นจุดๆนี่เพราะว่าฝนตกเด้อค่ะ ฝนตกอยู่ 3-4 มื้อเนาะ มันก็เลยแบบว่าเฮ็ดให้ใบดอกเขานี่ซ้ำเนาะ ซ้ำฝนเนาะค่ะ อุ้ย ขอโทษค่ะ <laughs> มาเว้าเรื่องเพลี้ย เพลี้ยนี่เนาะ มันเป็นตาซังหลายเนาะ เอ้ย มันเป็นตาซัง เดี๋ยวเฮาก็สิใส่ยาเด้อค่ะเด้อ สีดมันโลดเด้อค่ะเด้อ เฮาบ่ต้องย้านว่าใส่ยา บ่ต้องปลอดสารเด้อค่ะ เพราะว่าอันยาสีดกุหลาบนี่เนาะ กุหลาบเฮาบ่ได้กินเขาเนาะ <laughs> เฮาบ่กินเขา แต่ว่าถ้าผู้ใดคือสิเฮ็ดไอ้อิหยังก็ ถ้าผู้ใดอยากเฮ็ด ไอ้เขาเอิ้นอิหยังก็เนาะ เว้าซื่อก็บ่ถูก เดี๋ยวเด้อค่ะ ขออนุญาตวางกล้องก่อนนิดนึง ถ้าผู้ใดอยากสิเฮ็ดไอ้อิหยังก็เขาเอิ้นเฮ็ดชาเนาะค่ะเนาะ ชากุหลาบเอาไว้ดื่มนะคะ ก็บ่ต้องใส่ยาแบบว่าที่มีสารพิษสีดเด้อ เพราะว่ากินเข้าไปแล้วมันก็สิบ่ดีเนาะ เฮาก็ฮู้ๆกันอยู่ว่ามันบ่ดีเด้อเนาะ นี่แหละค่ะ แต่ว่ายาที่ลาซาสีดอันนี้นะคะ เป็นยาที่แบบว่าฆ่าเพลี้ยโดยตรงเลยนะคะ สำหรับต้นไม้เนาะ สำหรับต้นไม้ดอกไม้นี่ก็ใส่ได้ค่ะ บ่เป็นหยังนะ จัดการมันเลยนะคะ สีดมันไปโลด คือต้องดูแลนะคะเด้อ ถ้าบ่ดูแลนี่ก็สิบ่มีกุหลาบสวยๆนะคะ เอาไว้ให้เฮาเชยชมเนาะ ตลอดทั้งปีเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้เนาะ ลาซาติดแสบจากไอ้คลิปก่อนค่ะเพื่อนๆท่านผู้ชมค่ะ คือเว้าอีสานมามันก็เลยแบบว่า ติดอกติดใจเนาะ เพราะว่าเฮาก็เป็นคนอีสานจริงๆแล้วเนาะ เป็นคนอีสาน คุณแม่เป็นคนอีสานเด้อค่ะ แต่ว่าคุณพ่อเป็นคนใต้เด้อค่ะ เป็นคนชุมพร ช่องของลาซาก็เลยเป็นช่องที่แบบว่าแปลกๆเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวก็เว้าไทย เดี๋ยวก็เว้าภาษาอีสานเนาะค่ะเนาะ บ่ถือบ่ว่าบ่โกรธกันเด้อ สีดเลยค่ะ จัดมันเลย เป็นตาซังฮ้ายกันยังว่า คือลาซาก็สิมาสีดเพิ่นเนาะค่ะเนาะ อาทิตย์ละเทื่อก็พอละค่ะ บ่ต้องไปสีดเพิ่นหลายเด้อ อาทิตย์ละเทื่อ พอให้เพิ่นแบบว่า พอให้เพลี้ยเนี่ยมันมากินให้ได้หน่อยที่สุดนะคะ ขนาดสีดแล้วมันก็ยังมาเด้อค่ะ มันก็มาคือเก่ามันนั่นล่ะ แต่ว่าถ้าบ่สีดเลยนี่ก็แฮ่งสิแย่เนาะค่ะเนาะ นี่ก็คือขั้นตอนที่สามนะคะ ในการดูแลกุหลาบของเฮาเนาะ ฉีดให้เบิ่งซ้ำนี่ก่อนนะคะ บัดที่นี่เนาะค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็คือเป็นการบำรุงใส่ปุ๋ยนะคะ ก็คือมื้อนี้ก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยค่ะ เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าคิดว่าเพื่อนๆและท่านผู้ชมนี่ก็ต้องรู้จักแหละค่ะว่าการใส่ปุ๋ยโดยการให้ปุ๋ยทางใบเด้อค่ะ โดยการให้ปุ๋ยทางใบแล้วก็ทางดอกเขานะคะ มันก็สิเป็นปุ๋ยน้ำเนาะค่ะเนาะ ก็สิแบบว่าซื้อมาเป็นขวดเนาะ ตามห้านขายต้นไม้ดอกไม้ก็สิมี ก็ไปซื้อมาแล้วก็มาฉีดนะคะ อ่านเบิงฝาหนึ่ง น้ำ 1 ลิตรอิหยังก็ว่าไป ก็มาฉีดเพิ่นแหน่ เพิ่นก็มักเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็สิได้มีความแบบว่าสดชื่นสดใสให้เฮาเบิ่งเนาะ กันนี่ล่ะค่ะ เทคนิคการดูแลกุหลาบง่ายๆเนาะค่ะ เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้อง กาสำหรับมื้อนี้นะคะ ลาซ่าก็ขอตัวไปก่อนนะคะ ก็อยากโชว์ดอกกุหลาบเนาะค่ะเนาะ แล้วก็อยากมาแนะนำวิธีการดูแลนะคะ สำหรับเพื่อนๆ แล้วก็ท่านผู้ชมที่มักดอกกุหลาบเนาะค่ะเนาะ กะส่ำนี้ล่ะค่ะ ลาซ่าขอตัวเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เข้ามาติดตาม แล้วก็เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันเนาะค่ะเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สวัสดีจ้า